สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับ พี่น้องครับ เช้าวันนี้เป็นเช้าวันจันทร์ขอพระเจ้าอำนวยพระพรหลายท่านต้อง work from home นะครับและหลายท่านก็อาจจะต้องออกเดินทางจากบ้านขอพระเจ้าปกป้องคุ้มครองอารักขาพี่น้องทุกท่านให้ได้ปลอดจากโรคภัยไข้เจ็บภยันตรายอุบัติเหตุทั้งหลายและ เพิ่มพูนความเชื่อความศรัทธาของ พวกเราที่มีต่อองค์พระผู้เป็นเจ้าและเชื่อมั่นในความรักมั่นคงของพระองค์การปกป้องคุ้มครองอารักขาของพระองค์นะครับ วันนี้เป็นเช้าวันจันทร์และตลอดสัปดาห์นี้ผมอยากจะเรียนพี่น้องครับว่าจะพูดถึงเรื่องของ silence หรือที่เรียกว่าความเงียบ พระวจนะของพระเจ้าในเช้าวันนี้นะครับ มีเยอะแยะมากมายเกี่ยวกับเรื่องของ silence silence นั้นมีความหมาย ในเชิงความหมายพ้องกันนะครับหรือความหมายเหมือนกันก็คือว่า still S T I L L still ที่แปลว่านิ่งครับ หรืออาจจะแปลเป็นภาษาที่สวยหรูภาษาไทยครับว่า งดการเอื้อนเอ่ยวาจา พระวจนะของพระเจ้าที่ผมเชื่อว่าพวกเราทุกคนรู้จักดีครับสดุดีบทที่สี่สิบหกข้อที่สิบนะครับ จงนิ่งเสียและรู้เถิดว่าเราคือพระเจ้า เราเป็นที่ยกย่องท่ามกลางประชาชาติ เราเป็นที่ยกย่องในแผ่นดินโลก โปรดฟังอีกครั้งครับ จงนิ่งเสียและรู้เถิดว่าเราคือพระเจ้า เราเป็นที่ยกย่องท่ามกลางบรรดาประชาชาติ เราเป็นที่ยกย่องในแผ่นดินโลก พี่น้องครับคำว่านิ่งเสีย หรือคำว่า still นั่นเองที่แปลว่าหยุด และความหมายในพระคัมภีร์ตอนนี้คือให้หยุดฟัง ด้วยความเงียบครับ ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหานะครับเรียนเชิญพี่น้องที่จะร้องเพลงนมัสการสรรเสริญพระเจ้าด้วยกันนะครับเชิญครับ
ข้ายึดมั่นในคำสัญญาขององค์พระคริสต์ข้าจะสรรเสริญพระองค์เสมอเป็นนิจ สรรเสริญยกย่องพระองค์ผู้ทรงมีฤทธิ์ ยึดมั่นในคำสัญญาของพระเจ้า เชื่อถือเชื่อถือ เชื่อมั่นในคำสัญญาของพระเจ้าผู้ช่วยเราเชื่อถือเชื่อถือ เราเชื่อมั่นในคำสัญญาของพระเจ้า ข้ายึดมั่นในคำสัญญาที่ไม่เลวไหล แม้ความทุกข์อยู่รอบตัวข้าก็ไม่ตกใจ มีชีวิตด้วยพระเยซูผู้ให้มีชัยยึดมั่นในคำสัญญาของพระเจ้า เชื่อถือเชื่อถือเชื่อมั่นในคำสัญญาของพระเจ้าผู้ช่วยเราเชื่อถือเชื่อถือ เราเชื่อมั่นในคำสัญญาของพระเจ้า ข้ายึดมั่นในคำสัญญาจะล้มไม่ได้ ฟังสิ่งพระวิญญาณในข้าทุกเวลาไป ข้าตั้งใจจะมอบทุกสิ่งกับพระผู้ไทย ยึดมั่นในคำสัญญาของพระเจ้า เชื่อถือเชื่อถือเชื่อมั่นในคำสัญญาของพระเจ้าผู้ช่วยเราเชื่อถือเชื่อถือ เราเชื่อมั่นในคำสัญญาของพระเจ้า
ข้อพระคัมภีร์อีกข้อหนึ่งนะครับที่ผมอยากอัญเชิญมาในเช้าวันนี้ปรากฏอยู่ในสดุดีหกสิบสองข้อที่ห้าครับ สดุดีบทที่หกสิบสองข้อที่ห้าครับ จิตใจของข้าพเจ้าสงบคอยพระเจ้าเท่านั้น เพราะความหวังของข้าพเจ้ามาจากพระองค์ ภาษาอังกฤษนะครับใช้ว่า for God alone, O my soul, wait in silence, for my hope is from him. For God alone, O my soul, wait in silence, for my hope is from him. จิตใจของเรานิ่งสงบนะครับ คอยพระเจ้าเท่านั้น เพราะความหวังของเรานั้นมาจากพระองค์ พี่น้องครับคนโง่คนฉลาดและคนมีปัญญานั้นมองความเงียบไม่เหมือนกันครับ คนโง่มองความเงียบว่าเป็นเรื่องที่น่าเบื่อหน่าย คนฉลาดมองความเงียบว่าเป็น ความสงบ แต่คนมีปัญญามองความเงียบว่าเป็นสันติสุขครับ คนโง่นั้นมักจะ อยู่กับความเงียบนานๆไม่ได้ครับ เขาอยู่ได้เพียงแค่ชั่วประเดี๋ยวประดาว มีการทำวิจัยนะครับว่าคนเรานั้นสามารถจะจดจ่ออยู่กับความเงียบหรือจดจ่ออยู่กับบางสิ่งบางอย่างอย่างมีสมาธิได้ไม่เกินแปดวินาที ในขณะที่ปลาทองที่เลี้ยงอยู่ในตู้นะครับ ปลาทองที่เลี้ยงอยู่ในตู้นั้น มันมีความสามารถที่จะจดจ่อได้มากกว่ามนุษย์หนึ่งวินาทีครับก็คือเก้าวินาที คนเรานี่แปลกนะครับแท้จริงแล้วพระเจ้าได้บรรจงสร้างสรรค์มนุษย์ขึ้นมา เพื่อให้มนุษย์นั้น จะนิ่งเงียบมีวาระพูดและวาระนิ่งเงียบ น่าเสียดายครับเราไม่ค่อยนิ่งเราไม่ค่อยเงียบ ยิ่งกับคนใจร้อนนะครับ ก็ยิ่งไม่สามารถที่จะทนนิ่งได้เป็นเวลานานๆในการฝึกเด็ก hyperactive ซึ่งมีความผิดปกติเพราะว่าพวกเขา เกิดความผิดปกติ ในการรับรู้เรียนรู้เกิดความผิดปกติในการควบคุมอารมณ์ร่างกายจิตใจ เด็กเหล่านี้จะลุกลี้ลุกลนจะอยู่ไม่สุขจะวิ่งตลอดเวลา มักอยากจะมีกิจกรรม วิธีการที่จะดูแลเด็กพวกนี้คือพยายามที่จะให้เขามีสมาธิและนิ่งเพื่อที่เขาจะสามารถกลับมาเรียนรู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ จากสมาธิที่จดจ่อ ฉันใดฉันนั้นครับ การที่เรา เป็น hyperactive ฝ่ายวิญญาณ ก็ทำให้เราหมดโอกาสที่จะฟังพระเจ้า หมดโอกาสที่จะนิ่งและพักสงบ เรากลายเป็นเหมือนกับคนโง่ครับ ก็คือเราดูถูกความนิ่ง ดูถูกความสงบ ดูถูกการเงียบ หรือความเงียบนั่นเอง เวลาที่มาพักสงบกับพระเจ้าเวลาที่เรานิ่ง เรารู้สึกเบื่อหน่ายครับ เวลาที่เราอธิษฐานเงียบๆเข้าเฝ้าพระเจ้าส่วนตัวเรารู้สึกไม่มีชีวิตชีวาไม่สนุก ซึ่งแท้ที่จริงแล้ว เวลาที่เราอธิษฐานกับพระเจ้าเรากำลังพูดคุยกับพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดพระเจ้าผู้ทรงรักเราพระเจ้าผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์และโลกพระองค์แท้จริงแล้วใหญ่มากเกินกว่าที่เราจะจินตนาการได้เสียด้วยซ้ำ แต่เรากลับไม่มีความตื่นเต้นเรากลับไม่รู้สึก ดีในการที่จะพูดคุยกับพระองค์ เรากลับเบื่อหน่ายเรากำลังหา หรือแสวง ความตื่นเต้นจาก เปลือกนอก มากกว่าความตื่นเต้นที่เกิดจากภายใน เราหลายคนอาจจะรู้สึกว่าการอธิษฐานนั้นน่าเบื่อหน่ายซ้ำซากจำเจ พยายามหาเปลือกนอก หากะพี้ที่จะทำให้การอธิษฐานของเรานั้น เราอารมณ์และมีสีสัน แต่แท้จริงแล้ว คนเหล่านี้เขาไม่ได้เข้าใจ วิธีการพูดคุยกับพระเจ้าเลยแม้แต่น้อย พวกเขาตกอยู่ภายใต้อิทธิพลของแสงสีเสียง และ production ทางการสื่อสารการโฆษณาชวนเชื่อ การ สร้างแรงจูงใจ มากจนเกินไป ทำให้เขาเข้าไม่ถึง เคล็ดลับแห่งการอธิษฐานนั่นคือการ พักสงบ นิ่ง และพูดคุยกับพระเจ้าเป็นการส่วนตัว เราจะเห็นได้ว่า คนที่นิ่งเงียบนะครับ ดูเหมือนไม่มีคุณค่า ความเงียบนั้นไม่ได้มีคุณค่ามากในวัฒนธรรมสมัยนี้ เวลาที่เราพูดถึงเรื่องของการสื่อสาร เราให้คุณค่ากับคนที่พูดเก่ง เราให้คุณค่ากับปริมาณการสื่อสาร มากจนเกินไป ในโลกดิจิทัลของเรานั้นการเพิ่มเสียง ของโฆษณาในวิทยุก็ดีใน YouTube ก็ดี เราจะเห็นว่า สังคมนั้นมักจะให้ คุณค่า อยู่ที่ความดัง คุณค่าอยู่ที่คนพูด แต่ไม่เคยให้คุณค่า กับพลังเงียบ พี่น้องครับคริสตจักรนั้นแม้ว่าจะต้องใช้คำพูดใช้การสื่อสารเป็นศูนย์กลาง ในการประกาศพระกิตติคุณอย่างสัตย์ซื่อ แต่มีเหตุผลมากมายครับ ที่พระคัมภีร์บอกว่าเราควรจะนิ่งเงียบแทนการพูด และมีเหตุผลมากมายครับในพระคัมภีร์ที่จะพูดแทนที่จะนิ่ง ฉะนั้นพี่น้องครับเราจะต้องรู้เรื่องในพระคัมภีร์ และปรับให้สิ่งต่างที่ในชีวิตของเรามีความสมดุลครับ การประกาศข่าวประเสริฐแน่นอนครับต้องใช้คำพูด การประกาศข่าวประเสริฐในขณะเดียวกันครับก็สามารถประกาศเงียบๆโดยใช้ชีวิต แน่นอนเราจะต้องมีความสมดุลของการใช้คำพูดคำพยานคำเทศนาการอธิบายพระคัมภีร์ให้กับผู้ที่ยังไม่ได้รู้จักกับพระเจ้า ให้กับผู้ที่เป็นผู้สนใจแต่ในขณะเดียวกันครับเราก็ต้องใช้พลังแห่งความเงียบนั่นคือ พยานชีวิตซึ่งไม่ต้องพูดครับ เป็นพยานที่เขาจะใช้ตามองเห็นครับ และเขาจะใช้ชีวิตของเขาสัมผัสชีวิตของเรา พี่น้องครับในวันนี้กับวันพรุ่งนี้ จะพูดถึงเรื่องเหตุผลห้าข้อในพระคัมภีร์ที่เราควรจะเงียบครับ เหตุผลประการแรกก็คือ เรา เงียบเพราะเราเชื่อฟังครับ พูดง่ายๆนะครับก็คือว่าเราไม่สามารถที่จะเชื่อฟังได้ถ้าเราไม่ฟังซะก่อน ถ้าเราไม่สงบเงียบฟังครับ และนี่เป็นเรื่องจริง เรื่องจริงในระดับของหูฝ่ายเนื้อหนังของเราหรือระดับกายภาพครับ แต่ สิ่งนี้ก็เกิดขึ้นในระดับจิตวิญญาณเหมือนกัน พี่น้องครับพระวจนะของพระเจ้าพระคัมภีร์นั้น เป็นเครื่องมือในการเชื่อมใจของเราทั้งหลาย ให้ กับพระวิญญาณของพระเจ้า ในขณะเดียวกันครับ ก็เชื่อมโยงใจของเรากับสิ่งที่ออกจากปากของเรา พระเยซูสอนว่าเราคิดอะไรในใจ เราก็พูดอย่างนั้นอย่างนั้นออกมา ฉะนั้น การที่เราทำให้ใจของเราสงบ ได้มากเท่าไหร่ เราจึงจะอยู่ในที่ที่เราจะเงียบและเราจะได้ยิน รับคำแนะนำจากพระเจ้ามากเท่านั้น เหตุผลสำคัญข้อแรกที่เราจะต้องเงียบก็คือเพื่อที่เราจะฟังและทำตามฟังและเชื่อฟังครับ โมเสสได้เน้นแนวคิดนี้ ในการพูดในการเทศนาครั้งสุดท้ายขณะที่เขาย้ำเน้นการเรียกอิสราเอลให้เชื่อฟังธรรมบัญญัติของพระเจ้า ในเฉลยธรรมบัญญัติบทที่ยี่สิบเจ็ดนะครับถ้าพี่น้องได้มีโอกาสเปิดดูพี่น้องจะเห็นนะครับว่าโมเสสนั้นกำลังย้ำเตือนให้อิสราเอลเชื่อฟังพระบัญญัติของพระเจ้า แน่นอนครับ เนื่องจากอัตลักษณ์ของบรรดาอิสราเอลในฐานะประชากรของพระเจ้า เขาไม่ได้ตกเป็นทาสในอียิปต์อีกต่อไปครับแต่เขาเป็นมรดกของพระเจ้าเอง ฉะนั้นพี่น้องครับ อิสราเอลเอ๋ย จงนิ่ง และฟัง อิสราเอลเอ๋ยจงนิ่งและฟัง พี่น้องครับ ถ้าไม่นิ่งก็จะไม่ได้ยินครับ ถ้าไม่นิ่ง ก็ไม่ฟังแล้วจะไม่ได้ยินแต่ถ้านิ่ง เราจะได้ฟัง และเราจะได้ยิน คำว่าได้ฟังกับได้ยินต่างกันนะครับ ได้ฟังนั้นเราใช้หูครับแต่ได้ยินนั้นเราใช้สมอง เพราะฉะนั้นพี่น้องครับ โมเสสใช้เครื่องหมายตกใจนะครับ ในคำปราศัยในคำเทศนาของท่านกระตุ้นเตือนครับอิสราเอลเอ๋ยจงนิ่งเสียและจงฟังเถิด พี่น้องครับในชีวิตของเราเช่นเดียวกันเราต้องนิ่ง และฟังพระเจ้านี่คือเหตุผลประการแรกนะครับ ในวันพรุ่งนี้เราจะต่อเหตุผลประการที่สอง สาม สี่และห้าครับ เหตุผลประการที่สองก็คือเพื่อที่เราจะสามารถควบคุมตัวเองได้การนิ่งนั้นเป็นการควบคุมตัวเองและประการที่สามการนิ่งนั้น เป็นเครื่องมือในการนมัสการพระเจ้า และประการที่สี่ความนิ่งนั้นคือการพักสงบ และประการที่ห้าครับความนิ่งนั้นเป็นแหล่งที่มาของปัญญา นี่คือเหตุผลห้าประการครับ ซึ่งเราจะพูด ตลอดทั้งสัปดาห์นี้ ขอพระเจ้าทรงช่วย ในการ work from home ของพวกเราครับ ที่เราจะมีเวลานิ่งมากกว่า ที่เราจะมีเวลาเงียบฟังพระเจ้า และมีจิตใจพร้อมที่จะ ทำตาม ขอพระเจ้าอำนวยพระพรพี่น้องทุกท่านครับสวัสดีครับ